สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูเรื่อง apostrophe กันนะคะ apostrophe เนี่ยมีอยู่ 2 หมวดหมู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหมวดหมู่แรกกัน หมวดหมู่แรกก็คือการผสม noun pronoun นะคะกับ verb นะคะ เช่น he's my friend นะคะ he's my friend ก็คือเขาเป็นเพื่อนของฉันนะคะ his ย่อมาจากอะไรเอ่ย ย่อมาจาก he is นะคะสำหรับใครที่ยังไม่แม่นเรื่องนี้นะคะ สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ จะเป็นเรื่องของ contractions นะคะ ที่ได้อธิบายไว้แล้วเนาะว่าถ้าเจอ subject อันนี้ ถ้าเจอ verb อันนี้เนี่ย เราจะ contract หรือว่าย่อเขายังไงนะคะ สามารถไปทวนได้ก่อนนะคะ อ่ะ โอเค He's my friend เนี่ยก็คือเขาเป็นเพื่อนของฉันนะคะ มาดูตัวอย่างนี้ค่ะ I've been there before นะคะ ฉันเคยไปที่นั่นแล้ว I've ย่อมาจากอะไรเอ่ย เป็น I have been there before นะคะ นั่นแปลว่าฉันเคยไปนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างอันนี้ He's so sweet นะคะ อันนี้ก็ย่อมาจาก he is นะคะ เขาน่ารักมากเลยนะคะ เป็น he is so sweet หรือว่าย่อเป็น he's so sweet นะคะ apostrophe แบบที่ 2 คือการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน Coffee's girlfriend is cute นะคะ นั่นก็คือแฟนของกาแฟเนี่ยน่ารักนะคะ อันนี้แบบ เอ๊ะทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเอากาแฟมาเป็นคนอย่างนี้ ก็คือที่ได้ personification นะคะ หรือว่าได้ดึงสิ่งที่ไม่ได้มีชีวิตอะแล้วเติมความเป็นมนุษย์ให้เขานะคะ personification นะคะ ก็คือการที่ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์นะคะอ่ะ Coffee's girlfriend is cute แฟนของกาแฟน่ารักนะคะ อาจจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร marshmallow หรือเปล่านะคะอ่ะ Bacon's new shoes are so cool รองเท้าใหม่ของเบคอนคูลมากเลยนะคะ นี่ก็คือ new shoes หรือว่ารองเท้าใหม่เนี่ยเป็นของคุณเบคอนนะคะ แล้วก็มันเท่มากเลยนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างอันนี้นะคะ It was Paintbrush's idea นะคะ มันเป็นไอเดียของพู่กันนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ไอเดียใช่ไหม ไอเดียของพู่กันนะคะ apostrophe เนี่ยก็คือเครื่องหมายอันนี้นั่นเองนะคะ เครื่องหมายที่เป็นอย่างนี้ มันมีหน้าที่อยู่ 2 หน้าที่ใช่ไหมคะ หน้าที่แรกก็คือการเชื่อม noun หรือว่า pronoun ไปกับ verb ใช่ไหมคะ เช่น she's so cute ย่อมาจาก she is so cute ใช่ไหมคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของ เช่นอันนี้ paintbrushes idea นะคะ เป็นไอเดียของ paintbrush หรือว่าไอเดียของพู่กันนั่นเองนะคะ ทีนี้ในหมวดหมู่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ กรณีเป็นประธานพหูพจน์เนี่ยเราต้องจำนิดนึงนะคะ มันจะมี 2 วิธีคือเติม apostrophe ไปเลย กับเติม apostrophe s นะคะ ในกรณีที่ kids เนี่ย kids คือเด็กหลายๆ คนใช่ไหมคะ คือมันมีตัว s อยู่แล้ว เราก็เติมแค่ apostrophe ไปได้เลยนะคะ dogs เหมือนกันหมาหลายตัวใช่ไหม ก็เติม apostrophe ไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียเดียวหรือหลายไอเดียอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวนะคะ ให้เรายึดหลักตัวประธานที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะถ้าสมมุติเป็น kids ก็เติม apostrophe ได้เลย ถ้าสมมุติเป็น kid อ่ะ kid เนี่ยแค่คนเดียวใช่ไหม อันนี้เราก็ต้องเป็น apostrophe s อันนี้จะเป็นรูปแบบ singular หรือว่าเอกพจน์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น kids อย่างนี้เนี่ย จะเป็นรูปแบบ plural นะคะ หรือว่าพหูพจน์นะคะ เราก็จะเติม apostrophe อันเดียว ส่วนถ้าเป็น singular เป็นเอกพจน์ เราก็จะเติม apostrophe s นะคะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าลองดูค่ะ ถ้าสมมุติ kids เนี่ย เด็กหลายคนแล้วเราเติม apostrophe s เนี่ย มันดูรกๆไหม คือมันมี s แล้วก็ apostrophe แล้วก็ s เขาก็เลยตัด s ออกค่ะ ตัด s ออกให้มันดูไม่รกหูรกตานะคะจำประมาณนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนี้นะคะ ในกรณีประธานพหูพจน์เนี่ย มันเป็นรูปแบบ irregular noun หรือว่าคำนามที่มันเปลี่ยนรูปกลายร่างอย่างเงี้ย อย่าง people เนี่ย รูปเอกพจน์ของเขาคืออะไร people คือ person ใช่ไหมคะ person กลายเป็น people แล้วก็ child กลายเป็น children ใช่ไหมคะ ในกรณีที่เป็นรูปแบบพหูพจน์แบบไม่มี s นะคะ เราเติม apostrophe s ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น the people's idea นะคะ แล้วก็ the children's book อย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างที่จีบอกว่าอันนี้ให้ยึดหลักตัวประธานว่ามี s หรือไม่มี s กรณีเป็นพหูพจน์นะคะ ไม่ต้องยึดตามข้างหลังนะ คือข้างหลังก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ว่าเออเราขยายอะไรนะคะ เช่นอันเนี้ย ก็คือจะมี the kids ใช่ไหมคะ ก็เป็นเด็กหลายๆคน เป็นไอเดียของเด็กหลายๆคน ไอเดียเดียวก็เป็นไอเดียที่ไม่มี s แต่ถ้าเป็นหลายไอเดียก็เป็นไอเดียที่มี s นะคะ อันนี้เหมือนกันน้องหมา อันนี้เป็นหมานะคะน้องหมานะคะ น้องหมาสมมุติมีน้องหมา 3 ตัวนะคะ toy เนี่ยน้องหมา 3 ตัวเนี่ยแชร์ของเล่นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า ถ้าชิ้นเดียวกันก็เป็น toy อย่างนี้ ถ้าหลายชิ้น ก็เติม s นะคะ แต่ว่ามันไม่เปลี่ยนนะ ก็คือกฎการบวก apostrophe หรือ apostrophe s เนี่ยไม่เปลี่ยนตามพวกนี้นะคะ ให้ยึดหลักตามประธานของเขา อันนี้นะคะ ประธานของเขาเนาะโอเคทีนี้เรามาทำ mini quiz กันนะคะ mini quiz number one นะคะ It is a red car นะคะ ก็คือมันเป็นรถสีแดง John owns this car นะคะ รถของจอห์นนะคะ ถ้าเราเนี่ยจะใช้ apostrophe หมวดหมู่ที่ 1 กับหมวดหมู่ที่ 2 เนี่ยในประโยคที่เป็น combine เนี่ย เราจะทำยังไงนะคะ อันนี้เราต้อง contract เขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม it's นะคะ แล้ว John เนี่ย John เป็น singular ใช่ไหมคะ เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ เราก็เติม apostrophe s นะคะ ก็จะเป็น it's John's red car นะคะ แล้วก็อันนี้ It is a book มันคือหนังสือ Charlie owns this book นะคะ เราจะ combine ยังไง It is เราก็ต้องเป็น apostrophe s ใช่ไหมคะ แล้วก็ Charlie Charlie เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ก็เป็น apostrophe s ได้เลย ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ They are toys นะคะ ก็คือเนี่ย คือของเล่นใช่ไหมคะ แล้วก็มีหลายชิ้นด้วยนะคะ My kids own them นะคะ นั่นก็คือลูกๆของฉันเนี่ย เป็นเจ้าของของของเล่นเหล่านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ต้องเป็น they are their นะคะ my kid อันนี้เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เอ่ย kids อันนี้เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น s แล้วเราจะเติม apostrophe อย่างเดียวนะคะ ตามกฎอันนี้เลย ในกรณีที่ประธานเป็นพหูพจน์ เราจะเติม apostrophe ไปเลยนะคะ นี่ เหมือน kids แล้วก็ apostrophe dogs apostrophe นะคะ อันนี้เหมือนกัน kids แล้วก็เติม apostrophe ไปได้เลยนะคะ แต่กรณีเป็น kid คนเดียวนะคะ เราต้องทำยังไง เราต้องเติม apostrophe s นะคะ ในกรณีที่เป็นเอกพจน์นะคะ ไม่ว่า toys จะเติม s หรือไม่เติม s toy มีกี่ชิ้นก็แล้วแต่นะคะ ให้เราอิงตามประธานของเขานั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสรุป apostrophe นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ